สวัสดีครับ หมงครับ และนี่คือรายการ Steal-Book Talk Podcast Podcast ที่จะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องของการอ่าน ศิลปะ และชีวิต เพราะผมเชื่อว่าการอ่านคือความสุขอย่างหนึ่ง สวัสดีครับ หมงนะครับ และคุณกำลังฟังรายการ Steal-Book Talk Podcast Podcast ที่จะชวนทุกคนมาพูดคุยเรื่องของหนังสือ ศิลปะ แล้วก็ชีวิต ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเพื่อนๆที่มาฟังรายการกันทุกคนนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดี และเป็นปีที่ได้อ่านหนังสือดีๆ มากขึ้นอีกปีหนึ่งของเพื่อนๆนักอ่านทุกคนนะครับ สำหรับหนังสือเล่มแรกที่เราจะเอามาพูดคุยเปิดศักราชใหม่กันเนี่ย จะมีอะไรดีไปกว่าการเล่าเรื่องของเทพปกรณัมสบายๆเบาๆฟังกันเพลินๆนะครับ โดยที่หนังสือที่ผมจะหยิบยกมาเนี่ยก็คือหนังสือเรื่อง Mythos ของคุณสตีเฟนฟรายนักเขียนนักแสดงชาวอังกฤษครับ แต่หลายๆคนที่เป็นแฟนของเรื่องเล่าของเทพเจ้ากรีกเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับหนังสืออีกเล่มหนึ่งมากกว่า หนังสือเล่มนั้นเนี่ยชื่อว่า Mythology โดยคุณอีดิธ แฮมิลตันเป็นคนเขียนเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ โดยได้รับการแปลเป็นฉบับภาษาไทยในชื่อว่าปกรณัมปรัมปราโดยอาจารย์นพมาศแววหงส์นะครับ แต่ว่าหนังสือ Mythos เนี่ยมีข้อแตกต่างที่ไม่เหมือนกันกับหนังสือ Mythology นะครับ ใครที่คิดว่าเคยอ่านหนังสือเรื่อง Mythology มาแล้วเนี่ยจะอ่านหนังสือเรื่อง Mythos ได้หรือเปล่าเนี่ยผมบอกเลยว่าควรอ่านทั้งสองเล่มเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนของเทพปกรณัมกรีก เพราะว่าหนังสือของสตีเฟนฟรายเนี่ยเป็นหนังสือที่เล่าเรื่องของเทพปกรณัมเนี่ยในสไตล์ที่แตกต่างกันกับหนังสือเรื่อง Mythology Mythology อาจจะเล่าเรื่องในลักษณะของนิทานที่เล่าเรื่องราวออกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่ในขณะที่หนังสือ Mythos เนี่ยเล่าในลักษณะของนิทานคำบอกเล่าสลับกับการสนทนาของตัวละครในลักษณะของนิยาย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณสตีเฟนฟรายเนี่ยแกเป็นนักเขียนที่เคยแต่งนิยายมาหลายเล่มก่อนที่จะ มาเขียนหนังสือเรื่องของ Mythos เล่มนี้นะครับเลยทำให้สไตล์การเขียนของแกเนี่ยออกจะติดไปในเชิงของการเล่าเรื่องของตัวละครสนทนากันมากเสียกว่านะครับ พอพูดถึงการเล่าเรื่องแล้วเนี่ยก็เลยทำให้นึกถึงฉากฉากหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากในหนังเรื่อง Cloud Atlas นะครับ ซึ่งเป็นหนังที่ทำมาจากนิยายขายดีของเดวิดมิเชลนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยเล่าเรื่องโดยที่เปิดฉากมาเนี่ยจาก ตัวละครตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหมือนกับผู้เฒ่าของชนเผ่าเนี่ยเขา นั่งอยู่รอบกองไฟนะครับแล้วก็มีเด็กๆเนี่ยมานั่งฟังนิทานในค่ำคืนที่มีท้องฟ้าเนี่ยเต็มไปด้วยดาวนะครับ ประเพณีหรือการเล่าเรื่องหรือเป็นการเล่าเรื่องเล่านิทานรอบกองไฟเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการถ่ายทอดเรื่องราวที่ถือว่าเก่าแก่มากๆของมนุษย์เลยนะครับเพราะว่า สมัยก่อนนี่เรายังไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาเนี่ยเราถ่ายทอดเรื่องราวเนี่ยผ่านการเล่าเรื่องการเล่านิทาน การสอนซึ่งรวมๆสิ่งเราเรียกเราเรียกกันว่ามุขปาฐะหรือว่าการสอนโดยการใช้คำพูดเป็นการบอกเล่าบอกกล่าวกันตัวเรื่องของตำนานเทพกรีกเองเนี่ยก็ได้รับการสอนมาในลักษณะนี้เช่นกันนะครับจนกระทั่งในภายหลังเนี่ยเราประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาแล้วก็จดจานเก็บเรื่องราวของเทพเจ้าเหล่านี้ ลงไปในหนังสือจนกลายมาเป็นเรื่องเล่าที่เราได้ยินได้ฟังกันในทุกวันนี้นะครับ หนังสือ Mythos ในฉบับภาษาไทยเนี่ยได้รับการแปลโดยใช้ชื่อว่าเล่าขานตำนานเทพกรีกนะครับโดยที่อาจารย์ที่แปลเนี่ยก็คืออาจารย์ออนสิริพลเดชแล้วก็อาจารย์พรวิภาวัฒรัชนากูลซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับที่แปลแล้วก็จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์สารคดีนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเปิดเรื่องด้วยการอธิบายว่าโลกเนี่ยกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร โดยในความเชื่อของชาวกรีกโบราณเนี่ยเขาก็มีการ เล่านะครับว่ากำเนิดของจักรวาลเนี่ยมันกำเนิดขึ้นมาจากความยุ่งเหยิงหรือสิ่งที่เรียกว่า chaos ไม่ใช่สิ่งที่กำเนิดมาจากความว่างเปล่าแบบที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันเข้าใจนะครับแต่ว่าใครจะไปรู้ครับว่าสิ่งไหนที่มันถูกหรือสิ่งไหนที่มันผิดกันแน่ ไม่แน่ว่าก่อนที่จะมีการเกิด Big Bang ขึ้นเนี่ยอาจจะมีสภาพจักรวาลแบบ chaos อยู่ก่อนแล้วก็เป็นได้ เหมือนกับที่ในบทเปิดของหนังสือเล่มนี้เขากล่าวไว้ดังนี้ครับ
ปัจจุบันนี้ กำเนิดจักรวาลอธิบายได้ด้วยทฤษฎีบิ๊กแบง เหตุการณ์หนึ่งเดียวที่นำไปสู่กำเนิดสรรพสิ่งและสรรพชน ชาวกรีกโบราณมีความคิดที่แตกต่างไปจากชาวโลกปัจจุบัน คือสรรพสิ่งมิได้ถือกำเนิดจากบิ๊กแบง แต่เกิดจากเคออสหรือความยุ่งเหยิง
พอจักรวาลถือกำเนิดขึ้นเขาก็ อธิบายต่อไปครับว่า จักรวาลเกิดขึ้นแล้วแล้วสวรรค์โลกมนุษย์รวมทั้งนรกภูมิเนี่ย มันมีภาพลักษณ์หรือว่าที่เขาเรียกว่าเป็นจักรวาลทัศน์เนี่ยยังไงบ้าง เหมือนกับที่คำบรรยายเขาได้บรรยาย ระยะห่างระหว่างสวรรค์โลกมนุษย์แล้วก็นรกไว้ดังนี้ครับ
ถ้าคุณโยนทั่งสำริดจากสวรรค์ลงมายังโลกมนุษย์จะต้องใช้เวลาเก้าวันกว่าจะถึง และถ้าโยนจากพื้นโลกลงมายังทาทารอส ต้องใช้เวลาอีกเก้าวัน กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ โลกอยู่ครึ่งทางระหว่างสวรรค์และทาทารัส หรืออาจกล่าวได้ว่า ทาทารัสนั้นห่างจากโลกมนุษย์เท่าๆกับที่พื้นโลกห่างจากท้องฟ้า มีความลึกสุดขนานับ และไม่ใช่เป็นเพียงสถานที่ จำได้ไหมว่าทาทารัส เป็นปฐมบรรพชนซึ่งถือกำเนิดมาจากเคออสในเวลาเดียวกับไกอา ด้วยเหตุนี้ เมื่อพระนางไกอาได้พบทาทารัส ต่างก็ทรงโอภาปราศัยเฉกเช่นสมาชิกตระกูลเดียวกัน พึงทักทายกัน
หลังจากที่สวรรค์และโลกถูกสร้างขึ้นแล้วเนี่ย ชาวกรีกโบราณเนี่ยเขาก็สังเกตว่าทำไมเนี่ย ปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆรวมทั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเขาเนี่ยมันถึงเกิดขึ้นได้นะครับ เขาก็คิดว่าเป็นเพราะเทพเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้ อย่างเช่นการเปลี่ยนผันของฤดูกาลจากฤดูร้อนมาเป็นฤดูใบไม้ผลิ มาเป็นฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ซึ่งเขาก็คิดว่าคงมีเทพีบางองค์เนี่ยที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้ ดังเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพอร์เซโฟเน่แล้วก็ดิมิเทอร์ในบทบรรยายนี้ครับ
ดิมิเตอร์โศกเศร้าที่ต้องพรากจากธิดา เป็นเหตุให้บรรดาพฤกษาพากันผลัดใบร่วงโรย และค่อยๆตายไปทั่วแผ่นดินโลก หกเดือนถัดมา เพอร์เซโฟเน่เสด็จขึ้นมาจากอาณาจักรของเฮเดส และวัฏจักรชีวิตก็เริ่มขึ้นใหม่ พืชพันธุ์เจริญงอกงามอีกครั้ง ด้วยเหตุนี้จึงเกิดฤดูกาล ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว เมื่อดิมิเตอร์เศร้าโศกถึงการจากไปของธิดา ฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน เมื่อเทพียินดีปรีดาที่เพอร์เซโฟเน่กลับมา
เมื่อโลกทั้งใบเนี่ยถูกสร้างเอาไว้พร้อมสรรพแล้วนะครับ เหล่าเทพเจ้าที่อยู่บนสวงสวรรค์โอลิมปัสเนี่ย ก็เกิดมีความคิดขึ้นมาว่า มันต้องสมควรจะมีการสร้าง สิ่งที่จะมาเคารพบูชาเหล่าเทพเจ้าสิ เราเป็นเทพเจ้าใช่ไหม เราจะอยู่โดยที่ไม่มีใครมาบูชาได้ยังไงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่าเทพเจ้านำโดยซูสที่เป็นเทพสูงสุด แล้วก็โพรมีเธียสหรือว่าโพรมีธีอุสเนี่ย ก็ได้สรรสร้างสิ่งมีชีวิตเล็กๆขึ้นมา ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ย ก็คือมนุษย์ครับ แต่ถึงแม้ว่าเทพเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมานะครับ แต่ว่าบทบาทของมนุษย์ก็เป็นได้แค่ผู้สักการะบูชา หรืออย่างดีที่สุดก็คือเป็นเพื่อนกับ เทพเจ้าแค่บางองค์นะครับ อย่างเช่น ในหนังสือเนี่ยเขาจะกล่าวถึงตอนที่โพรมีเธียสเนี่ยอยากจะเป็นสหายกับเหล่ามนุษย์ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหล่าเทพเจ้าโดยเฉพาะซูสเนี่ยไม่ชอบเนี่ยก็คือ เขาไม่อยากให้มนุษย์เนี่ยมีปัญญาหรือว่าความหลักแหลมเนี่ยทัดเทียมกับเทพเจ้านะครับ อย่างเช่น ข้อความตอนที่เขากล่าวไว้ดังนี้ครับ
ไม่ได้ เจ้าเป็นเพื่อนกับพวกเขาได้ตามที่เจ้าต้องการ โพรมีเธียส และข้าไม่สงสัยเลยว่าอาทินาและปวงเทพจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งซึ่งพวกเขาไม่ควรมี ไม่มีวันจะมี นั่นคือไฟ ถ้าพวกเขามีไฟ พวกเขาจะลุกขึ้นมาต่อต้านเรา ถ้ามีไฟ พวกเขาจะคิดว่าเท่าเทียมกับเรา ข้ารู้สึกได้ และข้ารู้ด้วย พวกเขาจะไม่มีวันได้รับไฟ ข้าสั่งแล้วนะ แต่พวกเขาอยากจะทำอะไรอย่างอื่นในโลกนี้ได้ทั้งสิ้น อยากจะเดินทางไปไหนได้ทุกหนแห่ง จะล่องเรือในมหาสมุทรของโพไซดอน ให้ดีมิเตอร์สอนการหว่านไถ เพาะปลูกพืชผัก จะไปเรียนรู้ศิลปะการดูแลบ้านช่องจากเฮสเตีย จะรู้จักการเลี้ยงสัตว์เพื่อรีดนม เอาขนสัตว์ หรือใช้แรงงาน หรือจะให้เฮอร์เมสสอนเล่ห์เหลี่ยม ให้อพอลโลสอนศิลปะการดนตรีและวิชาความรู้ อาธีนาจะสอนวิธีการใช้สติปัญญาและความพึงพอใจ อโฟรไดต์จะสอนให้รู้จักศิลปะความรัก พวกเขาจะมีอิสระและมีความสุข เราจะเรียกพวกเขาว่า แอนโทรปอส
ซึ่งในการที่เขากล่าวว่าเทพเจ้าเนี่ยเป็นผู้เอาไฟมาให้กับเหล่ามวลมนุษย์แล้วเนี่ยอาจจะมีความหมายในสองลักษณะนะครับ นั่นก็คือไฟในความหมายที่หมายถึงไฟจริงๆ ที่เป็นแหล่งให้ความร้อนให้พลังงานทำให้มนุษย์เนี่ยรู้จักการหุงหาอาหารทำเนื้อสัตว์ให้สุก รวมทั้งเอาไปใช้ในกิจวัตรประจำวันต่างๆ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เกิดอารยธรรมและการพัฒนาทั้งทางร่างกายและก็สังคมของมนุษย์ขึ้นมา หรือในอีกแง่หนึ่งไฟเนี่ยอาจจะมีความหมายในแง่ของสติปัญญาหรือการ enlighten ก็คือการทำให้ก่อเกิดปัญญาขึ้นของเรามนุษย์ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ต่ำไปกว่าเทพเจ้าอีกแล้ว และบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเทพเจ้าด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งในโลกปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะไปถึงจุดที่ได้รับไฟของโพรมีเธียสขึ้นมาจนไม่เคยสนใจหรือว่าหันกลับไปบูชาเทพเจ้าดังเดิมอีกแล้วก็เป็นได้ครับ แต่ตำนานเทพกรีกเนี่ยมีความน่าตลกอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คือในสมัยแรกที่เขามีการสร้างเทพเจ้า รวมทั้งมีการสร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยเทพเจ้าแล้วก็มนุษย์กลุ่มแรกๆที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยกลับเป็นเทพแล้วก็มนุษย์ผู้ชายนะครับ ถึงแม้จะมีการสร้างเทพเจ้าผู้หญิง แล้วก็มนุษย์ผู้หญิงตามมาในทีหลังเนี่ยก็ล้วนกำเนิดหรือว่าเป็นร่างแยกร่างแบ่งออกมาจากผู้ชายทั้งนั้น นี่อาจจะเป็นภาพสะท้อนของสังคมสมัยโบราณที่ถือว่าเรื่องของชายเป็นใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ พูดถึงมนุษย์เพศหญิงคนแรกแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยรู้จักแต่อีวาหรือว่าอีฟตาม ปกรณัมแบบคริสตศาสนานะครับที่หมายถึงเทพหรือว่ามนุษย์คนแรกที่เป็นแม่ของมวลมนุษยชาติแต่รู้ไหมครับว่าผู้หญิงคนแรกในเทพปกรณัมกรีกเนี่ยคือใคร คำตอบก็คือผู้หญิงที่ชื่อว่าแพนโดราครับ
จอมเทพ สั่งเฮเฟสตุสให้ทำอย่างที่โพรมีเธียสทำ คือปั้นมนุษย์จากดินเหนียว แล้วทำให้ชุ่มชื้นด้วยน้ำลายของพระองค์ แต่เป็นหุ่นมนุษย์เพศหญิง เฮเฟสตุสใช้อโฟรไดต์ชายาของตน พระมารดาเฮรา พระปิตุจฉาดิมิเทอร์ และภคินีอาตินา เป็นแบบในการปั้นเป็นหุ่นหญิงสาวโฉมสครานงดงามมาก และอโฟรไดต์ก็เป่าลมหายใจรดร่างของนาง ให้มีชีวิตพร้อมด้วยศิลปะแห่งความรักทั้งมวล อาตินาอบรมหญิงสาวเกี่ยวกับงานบ้านงานเรือน การเย็บปักถักร้อย และการทอผ้า และแต่งตัวให้นางด้วยผ้าสีทองวิจิตร เหล่าคาริเตส รับหน้าที่ประดับร่างของนางด้วยสร้อยคอ เข็มกลัด และกำไล ทำจากไข่มุก หินโมรา หินแจสเปอร์ หินควอตซ์คาลซิโดนี ซึ่งล้วนคัดสรรมาอย่างดีที่สุด โฮรายตกแต่งทรงผมของนางด้วยดอกไม้ สวยเสียจนใครที่ได้เห็นถึงกับลืมหายใจเลยทีเดียว เฮรา ประทานท่าทางและความเป็นตัวของตัวเอง ส่วนเออร์มิส อบรมเรื่องราว การพูด และศิลปะการหลอกล่อ ความอยากรู้อยากเห็นและเล่ห์เหลี่ยมต่างๆ และยังประทานชื่อให้นางด้วย ด้วยเหตุที่เทพเจ้าแต่ละองค์ได้ประทานคุณสมบัติพิเศษต่างๆ หรือทักษะให้มนุษย์เพศหญิงนี้ นางจึงได้รับการขนานนามว่าผู้ได้รับของขวัญทั้งปวง ซึ่งในภาษากรีกคือ แพนดอรา
ในเรื่องเล่าหลายๆเรื่องของเหล่าเทพเจ้ากรีกที่มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ย เราจะเห็นได้นะครับว่ามีทั้งการที่เหล่าเทพเจ้าประทานพร แสดงความเป็นเพื่อนแสดงความรักกับเหล่ามนุษย์ แต่ก็บ่อยครั้งที่เหล่าเทพเจ้าเนี่ยมีอารมณ์และก็ความรู้สึกไม่แตกต่างจากมนุษย์เลยครับ อย่างเช่นเหล่าเทพเจ้าหลายๆองค์ ก็ได้มีการแข่งขันหรือว่าท้าดวลกับมนุษย์ และสุดท้ายก็ได้ลงโทษเหล่ามนุษย์ที่หยิ่งยโส มาอาจหาญท้าทายกับเทพเจ้า ดังเช่นตำนานการเกิดของแมงมุมเรื่องนี้ครับ
ขณะที่เทพีอาธีนาตรัส ร่างของอารักเน่ก็ค่อยๆหดเล็กลง เศษผ้าที่แขวนคอนั้นก็ยืดออกจนเป็นเส้นไหมบางๆ เปล่งประกายระยิบระยับที่เธอใช้ดึงตัวเอง เธอไม่ใช่เด็กสาวอีกต่อไป แต่เป็นสัตว์ที่มีชะตาต้องปั่นและถักทอตลอดไป นี่คือที่มาของแมงมุมตัวแรก ร่างนั้นไม่ได้ถูกลงทัณฑ์อย่างที่คนอื่นๆอาจได้รับ แต่เป็นรางวัลของชัยชนะจากการแข่งขันครั้งสำคัญ เป็นรางวัลที่สำหรับยอดศิลปิน เป็นสิทธิ์ที่จะได้สร้างสรรค์และถักทอผลงานอันยอดเยี่ยม ไปชั่วกาลนาน
ก็ฟังดูเป็นเรื่องตลกร้ายนะครับที่ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบแค่ทอผ้าเฉยๆแต่ว่าไปท้าทายเทพเจ้าด้วยการทอผ้าแข่งกันเนี่ยสุดท้ายโดนสาปให้กลายเป็นแมงมุมเพื่อที่จะต้องทอผ้าไปตลอดกาล แต่ถ้าหากคุณคิดว่าเทพเจ้าในตำนานเทพกรีกใจร้ายแล้วเนี่ยลองฟังเรื่องต่อไปนี้ดูครับเป็นเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งที่รูปกายงามมากจนเหล่าเทพเจ้าเนี่ยยังต้องอิจฉา แต่ว่าแม่ของเขาเนี่ยก็รู้ก่อนว่าเทพเจ้าเนี่ยน่าจะต้องมาช่วงชิงหรือว่าเอาตัวของลูกชายของเขาไป เธอเลยไปขอคำทำนายกับเทพพยากรณ์คนหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกชายของเขาจะมีชีวิตอย่างไรนะครับ
ท่านเชื่อคำพูดข้าได้เลยว่า ทุกคนที่เห็นเขา ล้วนตะลึงในรูปลักษณ์ของเขา ไม่มีมนุษย์คนใดที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกงามไปกว่านี้ ข้ารู้จักเหล่าเทพเจ้าดี กลัวว่าความงามเช่นนี้จะเป็นคำสาปมากกว่าเป็นพร โลกรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นแก่แกมินีส อะโดนิส ทิโทนุส ไฮยาซินทุส และเด็กหนุ่มคนอื่นๆที่งดงามน้อยกว่าลูกชายของข้า ดังนั้นข้าอยากให้ท่านเทพพยากรณ์ผู้ยิ่งใหญ่ บอกข้าด้วยว่า นาซิสซัสจะมีชีวิตอยู่ยืนยาวและเป็นสุขหรือไม่ มอยราหรือชะตาชีวิตของเขา เขาจะได้อยู่อย่างสงบจนแก่เฒ่าหรือไม่ ท่านผู้ตาบอดแต่เห็นทุกอย่างที่พวกเราทั้งหลายไม่เห็นบอกข้าเถิด ข้าขอร้อง บอกโชคชะตาของลูกชายผู้เป็นที่รักของข้าด้วย ไทรีเซียสยื่นมือทั้งสอง มาลูบคลำหน้าของนาซิสซัส ไม่ต้องกลัว เขากล่าว นานเท่านานตราบเท่าที่เขาไม่ชมชอบตัวเอง นาซิสซัสจะมีชีวิตยืนยาวและเป็นสุข ลิไรโอพีหัวเราะเสียงดัง นานเท่านานตราบเท่าที่เขาไม่ชมชอบตัวเอง เป็นคำพูดที่แปลกอะไรเช่นนี้ คงไม่มีความหมายร้ายแรงอะไรนะ คนเราจะชมชอบตัวเองได้อย่างไร
สุดท้ายแล้วนาซิสซัสก็กลายเป็นดอกไม้ที่ไปอยู่ริมลำธารนะครับ แต่ถามว่าไปเป็นได้ยังไงเนี่ยต้องไปอ่านเฉลยในหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องราวของนาร์ซิสซัสเนี่ยอาจจะเป็นภาพสะท้อนของ เทพกรีกที่บอกให้รู้ไว้ว่า เหล่ามนุษย์เนี่ย ก็มีชะตากรรมที่เกิดขึ้น เป็นเพราะตัวเองเนี่ยเป็นผู้กำหนดมันเองครับ ไม่ใช่เป็นเพราะทวยเทพไปกลั่นแกล้งหรือว่า ทวยเทพสาปแช่งเอาไว้แค่เพียงอย่างเดียวแต่หากว่าคุณผู้ฟังอยากจะอ่านเรื่องราวของนาร์ซิสซัสให้เห็นภาพขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ย ผมแนะนำให้ไปเปิดภาพที่ชื่อว่า Echo and Narcissus ซึ่งวาดโดยจอห์นวิลเลียมวอเตอร์เฮาส์เนี่ยเป็นภาพสีน้ำมันที่ถูกวาดเอาไว้อย่างสวยงามเลยครับ รับรองว่าถ้าไปอ่านแล้วก็ดูภาพนี้ไปด้วยเนี่ย จะยิ่งรู้สึกเหมือนกับเรื่องราวเนี่ยมีชีวิตเคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้าให้เห็นเลยครับเรื่องราวของปกรณัมกรีกเนี่ยนอกจากจะมีในลักษณะของเรื่องเล่าแล้วเนี่ยยังถูกนำเอาไปต่อยอดในภาพวาดบทเพลงแล้วก็ภาพยนตร์ต่างๆอีกด้วยนะครับอย่างเช่นในภาพวาดหน้าปกที่นำมาเป็นปกหน้าของหนังสือเล่ม Mythos ในฉบับภาษาไทยเนี่ยก็นำมาจากภาพวาดที่ชื่อว่า The Gods of Olympus ที่เป็นภาพวาดที่ถูกวาดในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดย จูลิโอ โรมาโนนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่า <laughs> รวมทั้งอีกหลายๆภาพที่ใช้เรื่องราวของเหล่าเทพเจ้ากรีกเนี่ยเอามาในการเป็นแรงบันดาลใจในการวาดภาพนะครับ อย่างภาพหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือภาพที่วาดโดย ซานโดร บอสิเชลลีนะครับ ซึ่งตี ถูกวาดเอาไว้เมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ภาพนั้นชื่อว่า The Birth of Venus นะครับ ซึ่งเป็นภาพการกำเนิดของเทพีแห่งความงาม ในท้องทะเลที่มีภาพของหญิงเปลือยนะครับ ยืนอยู่บนเปลือกหอย แล้วก็มีเหล่าเทพเจ้าเนี่ยมาคอยเฝ้าต้อนรับเธอนะครับ
ความทุกข์ในรักนับแต่นี้จะมีอยู่ รักจักทำให้เกิดสงครามและหายนะ ก่อความขัดแย้งระหว่างบุตรชายกับบิดา ผู้รักอย่างที่สุด รักนั้นจะไม่คืนสุขให้
หรืออย่างอีกรูปหนึ่งครับที่ผมแนะนำให้ไปเปิดรูปนี้ดูก็คือรูปโพรมีเธียสที่ถูกพันธนาการไว้อยู่บนภูเขาคอเคซัสนะครับซึ่งถูกวาดในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด โดยปีเตอร์พอลรูเบนส์นะครับศิลปินชาวดัช ภาพนี้มีความสำคัญเพราะว่าเป็นภาพที่สะท้อนถึงความทุกข์ทรมานของผู้ที่เป็นผู้ให้ไฟกับมนุษย์นะครับ นอกจากส่วนของภาพวาดแล้วเนี่ยบทเพลงต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลง Mother of Muse ของ Bob Dylan เนี่ยที่ประพันธ์เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าบทเพลงที่ชื่อว่า Myth นะครับหรือว่าเทพปกรณัมเนี่ย เหล่านี้ก็ล้วนเป็นบทเพลงที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องของเทพเจ้ากรีกด้วยกันทั้งนั้นนะครับส่วนในเรื่องของภาพยนตร์ก็จะมีภาพยนตร์หลายๆเรื่องเลยที่ ผู้กำกับแล้วก็ผู้เขียนบทเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจหรือว่าเอามาต่อยอดจากเรื่องราวของเทพเจ้ากรีกรวมทั้งเหล่ามนุษย์ในสังคมสมัยกรีกโบราณอย่างเช่น เรื่องของเจสันและขนแกะทองคำนะครับหรือว่า Jason and the Argonauts นะครับที่ ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับหรือว่า Clash of the Titans นะครับหรือว่าภาพยนตร์ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับภาพของแบรดพิตต์สมัยหนุ่มๆนะครับที่แสดงในบทของอาคิลิสนะครับหรือว่าออร์แลนโดบลูมที่แสดงเป็นเจ้าชายปารีสนะครับในเรื่องของทรอยที่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ เหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับจากเรื่องราวของเหล่าเทพเจ้ากรีกสมัยโบราณนะครับ รวมทั้งในฝั่งของเอเชียเราเนี่ยโดยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่เป็น ต้นตอของภาพยนตร์การ์ตูนแล้วก็มังงะเนี่ย ก็ ทุกคนที่เป็นแฟนแฟนๆการ์ตูนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับการ์ตูนเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเซนเซย่านะครับที่ถูกวาดโดยอาจารย์มาซามิคุรุมาดะนะครับซึ่งการ์ตูนเล่มนี้เนี่ยมี เบสอยู่บนเรื่องราวของเหล่าเทพเจ้ากรีกนะครับโดยที่ เทพเจ้าต่างๆเนี่ยมาในลักษณะของการที่ทำให้เด็กหนุ่มในเรื่องเนี่ยสามารถที่จะแปลงร่างออกมาต่อสู้กับเหล่าร้ายเพื่อที่จะปกป้องเทพเจ้าเอาไว้ได้นะครับ ในเรื่องเล่าของเหล่าเทพปกรณัมกรีกเนี่ยนอกจากเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทพเจ้าแล้วเนี่ย มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากก็คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับชะตากรรมของมนุษย์ครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องเล่านี้อาจจะสะท้อนถึง ภาพที่ชาวกรีกโบราณเขามองถึง ชีวิตของมนุษย์ก็คือชีวิตของพวกเขาเองเนี่ยในเบื้องหลังว่า ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเขาจะคาดหวังกับชีวิตของเขาในลักษณะอย่างไรได้บ้างนะครับซึ่งเรื่องเล่าเนี่ยสะท้อนออกมาในเรื่องของซิซิฟุสครับ
ซิซิฟุสยังคงอยู่ที่ห้องโถงในทาทารอส ดันหินก้อนนั้นขึ้นเนินไปและเกือบถึงสุดเนิน ก่อนที่ก้อนหินจะกลิ้งกลับมา แล้วก็ต้องเริ่มใหม่อีก ซิซิฟุสจะต้องอยู่ที่นั่นไปจนสิ้นกาล โดยที่ยังคงเชื่อว่าตนทำได้ แค่ซิซิฟุสออกแรงให้สุดแรงเกิด และตนก็จะเป็นอิสระ จิตรกรกวีและนักปรัชญา ในแง่คิดมากมายจากเรื่องตำนานของซิซิฟุส พวกเขาเห็นความไร้สาระของชีวิตมนุษย์ ความพยายามที่ไร้ประโยชน์ ความโหดร้ายไร้ปราณีของโชคชะตา อำนาจของแรงโน้มถ่วงที่ไม่อาจเอาชนะได้ แต่พวกเขาก็ได้เห็นบางอย่างในมนุษยชาติด้วยเช่นกัน นั่นคือความกล้าหาญ ความยืดหยุ่น ความอดทน ทิฐิมานะ และความเชื่อมั่นในตนเอง พวกเขาเห็นวีรกรรมของมนุษย์ที่ไม่ยอมจำนน
ซึ่งเรื่องเล่านี้ครับได้รับการนำมาขยายความโดยนักคิดชาวฝรั่งเศสอีกคนหนึ่งก็คืออัลแบร์กามูสนะครับ ซึ่งเขามองว่าภาพของซิซิฟุสที่เข็นก้อนหินไปเรื่อยๆจนไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยเปรียบได้กับภาพชะตากรรมของมวลมนุษยชาตินะครับ จนภายหลังเนี่ย แนวความคิดนี้ได้ถูกนำไปต่อยอดเป็นลักษณะของลัทธิที่ชื่อว่าอัตถิภาวะนิยมนะครับ หรือว่า existentialism นะครับ ที่เป็นการบอกว่าการมีอยู่ของชีวิตมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระอย่างหนึ่งนะครับ ถึงแม้ชีวิตมนุษย์เนี่ย อาจจะดูสิ้นหวังหรือว่าไร้สาระแค่ไหนก็ตามเนี่ย ในบทสรุปสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีส่วนที่กล่าวเอาไว้ถึงเรื่องของความหวังนะครับ ซึ่งสตีเฟนฟรายเนี่ยเขาได้เขียนเอาไว้ดังนี้ครับ
การที่เอลพีสหรือความหวังถูกทิ้งไว้ที่ก้นโถของแพนดอร่ามีความหมายอะไรต่อชาวกรีก และมีความหมายที่มันอาจมีต่อมนุษย์ปัจจุบัน เป็นประเด็นถกเถียงที่น่าสนใจในหมู่นักวิชาการและนักคิด นับตั้งแต่มีการประดิษฐ์ภาษาเขียนหรืออาจก่อนหน้านั้น สำหรับบางคน ความหวัง ตอกย้ำให้เห็นถึงลักษณะชั่วร้ายของคำสาปที่ซูสมอบให้แก่มนุษย์ โรคภัยทั้งหลายในโลกถูกส่งมาทำให้พวกเราเจ็บป่วย และพวกเราก็ไม่ได้รับการปลอบประโลมแม้แต่จากความหวัง การสูญสิ้นความหวังเป็นเหมือนลางที่นำไปสู่การสิ้นสุดลง ของเยื่อใยหรือความอาทร ณ ที่ประตูสู่นรกของกวีดันเต้ ผู้ที่จะเข้าไปถูกสั่งให้ละทิ้งความหวังไว้ที่นั่น น่าหวาดหวั่นเพียงใด เมื่อคิดถึงว่าความหวังอาจทอดทิ้งพวกเราไป เฟรดริก นิเช่ มองเรื่องนี้ในอีกแง่มุมหนึ่งที่ต่างไปเล็กน้อย สำหรับเขาความหวังเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดในบรรดาสิ่งที่อยู่ในโถ เพราะความหวังทำให้ความทุกข์ทรมานของมนุษย์ ทอดยาวออกไป ซุดใส่ความหวังเข้าไว้ในโถ เพราะพระองค์ประสงค์ให้มันหลุดออกมาจากโถ และทรมานมนุษย์ทุกวันด้วยสัญญาณลวงที่คิดว่าสิ่งดีๆจะมาถึง การที่แพนดอร่า ขังความหวังไว้ได้ถือเป็นชัยชนะที่ช่วยพวกเราไว้จากสิ่งเลวร้ายที่สุดที่ซูสประทานพวกเรา นิเช่ให้เหตุผลว่าเมื่อมีความหวังมนุษย์โง่เขลาพอที่จะเชื่อว่าการมีชีวิตอยู่นั้นมีความหมายมีจุดจบและมีพันธสัญญา หากไม่มีความหวัง อย่างน้อยพวกเราจะดำเนินชีวิตอย่างเป็นอิสระจากแรงบันดาลใจที่หลอกลวง จะมีความหวังหรือสิ้นหวัง พวกเราตัดสินใจได้ ด้วยตัวของเราเอง
ใช่ครับ จะมีความหวังหรือว่าจะสิ้นหวัง เราต้องเป็นผู้กำหนดเอง ไม่ใช่เทพเจ้าหรือว่าใครจะมาเป็นผู้ดลบันดาลให้ได้ เพราะสุดท้ายแล้ว เทพเจ้า อาจจะเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่ถูกถ่ายทอดออกมาจากคำบอกเล่าในคืนรอบกองไฟ จากปากต่อปาก เป็นเพียงนิทานเรื่องหนึ่งที่ผ่านแล้วผ่านไป แต่ชีวิตของเรา คือชีวิตที่เป็นเรื่องจริงแล้วเราต้องใช้มัน สำหรับใน episode หน้าเราจะมาชวนคุยเรื่องหนังสืออะไรกันต่อ รอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ